อายองสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ajumma Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์นะแปลสกิลกันอีกแล้วกับตัวละครใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ global ของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นนางรำนางแตนนางขาแดนนะคะ ผู้สาวขาเลาะที่จะมาคุมกำเนิดนะคะ ทีม Normal Attack ใน PVP ให้มันหายไปหรือว่าไม่หายเรื่องนี้ก็งงอยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ได้ไปลองเล่นมาแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าแบบมันก็ดีนะสำหรับเอาไปแก้ Normal Attack ก็แก้ได้หลายตัวอยู่นะคะ แต่ก็แบบกว่านางจะมันมีสองร่างเนาะกว่าจะเข้าร่างทรงได้ก็โอ้โหเก็บยากเหลือเกินนะคะ stack อะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าเราจะเล่นนะคะ มันก็มีทีมมีวิธีอยู่เนาะอ่ะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมกับแปลสกิลนะคะพริกที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ขนนกนะคะ SSR Kujaku-Myouou นั่นเองนะ เอ้ย สวยเนาะเป็นสวยมากนะหมายเหตุนะคะ รายละเอียดดังกล่าวนะคะ ที่เราจะพูดในคลิปต่อไปนี้ก็คือสภาพที่อัพเลเวลสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณ Credit นะคะ จากคุณต้นกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์แล้วก็ onmyoji.fandom.com ด้วยนั่นเองนะคะมาดูในส่วนของ status กันบ้างดีกว่าไหม เราไปดูที่เลเวล 40 กันเลยดีกว่า คงไม่มีใครเล่นเวล1เนาะ แต่ว่าก็ใส่มาให้เท่านั้นนะคะ ว่าตั้งต้นมาให้เท่าไหร่นะ เรื่องนี้มาดูที่ 40 นะคะ พลังโจมตีอยู่ที่ระดับ S นะคะ 3,538 หน่วยกันเลยทีเดียว ก็สูงนะ เลือดก็อยู่ในระดับ B เนาะ 11,165 Def ก็ A นะ 441 หน่วย speed ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ในระดับ S นะ 119 หน่วยนะ ถือว่าแรงอยู่นะ ก็อันดับ 3 ปะอันดับมากสุดก็น่า 120 21ไหมจำไม่ค่อยได้ละสำหรับตัวปกตินะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ตัวนี้ cri นะคะ อัตรา cri อยู่ที่ S นะคะ 10%เนาะ แล้วก็ cri damage อยู่ที่ 150% ตัวนี้เมื่อปลุกพลังแล้วนะคะ จะได้ค่าสถานะพิเศษก็คือค่าแม่นยำเพิ่มขึ้นมาอีก 30% นะคะ จากปกติเป็น0เนาะมีสถานะแถมเข้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีนะอ๋อ ปกติเวลาปลุกมันจะได้อะไรหนึ่งอย่าง ถ้ามันไม่บวกไป ถ้ามันไม่บวกใน skill ก็บวกอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะเป็นบวกแม่นให้ละมั้งก็ถือว่าดีนะคะอ่ะ มาดูในส่วนของสกิล1นะคะ โจมตีปกติกันบ้างดีกว่านะคะ กับ Plume Dart นะคะภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ฝึกมาแล้วก็ฝึกได้จริงๆก็เป็นโจมตีปกตินะคะ ใช้ศูนย์ไฟเนาะ cooldown ก็ศูนย์เหมือนกันนะ สกิลนี้โจมตีปกติ 1 เป้าหมาย สร้างความเสียหายเท่ากับ 125%ของพลังโจมตี และมีโอกาส 30%บวกค่าแม่นยำทำให้เป้าหมายติดสถานะ Disarm นะคะปลดอาวุธนั่นเองนะ เป็นเวลา 1 turn นะ เมื่อคุจกุอยู่ในสถานะ ร่างทรงนะคะ เขาเรียกว่าเปิดหางละกัน อันนี้มันอ่านภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ แชทอะไรนะ training นะคะ จะเปลี่ยนสกิลนี้เป็นสกิล 1.2 นะคะ สกิล 1 นี่มี 2 แบบนะ อันนี้สกิล 1.1 นะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็น 1.2 นะ กับ Plume Razor นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็เมื่ออยู่ในสถานะเปิดปีกเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กางหางนะ ขอเรียกร่างทรงได้ไหม มันจะได้เข้าใจกันนะคะในคลิปนี้ ก็ Plume Razor นะโจมตีปกติใช้ศูนย์ไฟศูนย์โหน่ศูนย์ cooldown นะ ก็เหมือนเดิมนะโจมตีปกติ 1 เป้าหมาย สร้างความเสียหาย 200% ของพลังโจมตี และมีโอกาส 100% บวกค่าแม่นยำทำให้เป้าหมาย ติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา 1 turn นั่นเองนะคะ ก็เพิ่มยกระดับขึ้นมาเนาะการโจมตีปกติจากของเก่าแค่ 125 เนาะก็เป็น 200 จากแม่น 30 ก็กลายเป็น 100 นะคะ ก็ถือว่าดีอยู่มั้งก็ได้ใช้ปะ อ่ะมาดูในส่วนของสกิล passive ดีกว่านะคะสกิลที่ 2 เนาะ passive นะ Ascendant นะ ใช้ศูนย์ลูกไฟนะ cooldown 0เป็นสกิลประเภท Exclusive ด้วยนะคะ แสดงผลเพียงตัวเดียวเท่านั้นหากมีคุจกุมากกว่า 1 ตัวบนสนาม สกิลนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ มาดูเป็นข้อๆกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือเมื่อเริ่มเกมและจบ turn ของคุจกุ เธอจะได้รับ stack นะคะ ขนนกสีฟ้านี้นะคะ ก็คือ Peacock Plume นั่นเอง 1 ขั้น เมื่อเธอได้รับ stack buff นะคะ ขนสีฟ้า ต่อ 1 ขั้นจะลบ debuff และสถานะควบคุมบนตัวเอง 1 debuff นั่นเอง และเมื่อเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ใช่ unit summon ที่มี HP น้อยที่สุดได้รับ damage มีโอกาส 30% บวกค่าแม่นยำทำให้ผู้โจมตีนั้นติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา 1 turn และเมื่อคุจกุเก็บ buff นะคะ ขนนกสีฟ้านี้ครบ 5 ขั้น เธอจะได้รับ buff ขนนกสีทองนะคะ Tail Plume 1 ขั้น และ buff speed ให้ตัวเอง 50% เป็นเวลา 1 turn และเมื่อคุจกุมี buff นะคะ ขนนกสีฟ้านี้ 5 ขั้นตอนเริ่ม turn ของตัวเอง จะยกเลิกเขตแดนนะคะ Plume Field และจะเข้าสู่สถานะนะคะ ร่างทรงนะคะกางหางเป็นเวลา 3 turn นะ เมื่อเริ่มเข้าสู่สถานะนี้ หากคุจกุติด debuff หรือสถานะควบคุมจะลบ debuff และสถานะควบคุมนั้นทั้งหมดนะ และจะลดโทนของสถานะนี้ลง 1 turn ต่อสถานะควบคุม 1 สถานะที่ล้างได้นะคะ สมมุติว่าถ้าเราเก็บครบตอนอยู่นอก turn ใช่ไหม มันก็จะยังไม่แปลงร่างนะ แต่ก็จะได้ buff ขนทองมา แล้วก็พอเข้า turn ปุ๊บมันก็จะเช็คว่ามีครบ 5ไหมถ้าครบ 5 ปุ๊บก็จะแปลงร่างทรงนะคะ แล้วก็จะยกเลิกเขตแดนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ passive ถ้าโดนปิดก็จบนะ ก็แพ้ฮันเนี่ย HP แหละอีเวนต์ฮันเนี่ย HP นะคะ มาดูในส่วนของ skill 3ดีกว่านะคะ skill 3ก็มี2แบบนะเพราะว่ามี2ร่างนะคะ เขาเรียกว่าร่างไหมเขาเรียก2สถานะหรือเปล่าก็ feel นั้นได้อยู่ กับนะคะ Alluring Realm นะคะเป็นประเภทกดใช้เขตแดนนะ ใช้ลูกไฟ2ลูกนะ cooldown 0ลูกไฟ2ก็คืออะไรแพ้โคโตอีเวน ก็เป็น skill ประเภท Exclusive นะคะเหมือนเดิมนะ หากมีคุสกุมากกว่า1ตัวก็จะแสดงผลแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ skill นี้เป็นเขตแดนเนาะทำอะไรได้บ้างนะคะเมื่อเริ่มเกมคุสกุจากกลางเขตแดนนะคะอันนี้ออกมาเลยนะ พูฟิล ในสนามของตรงข้ามเป็นเวลา2 turn ในเขตแดนนี้นะคะจะลดต้านสถานะของศัตรูลง 30% และทำให้การโจมตีปกติของศัตรูมีโอกาส 30% ที่จะพลาดเป้านะคะก็คือตีไม่โดนนั่นเองนะคะ หากกดใช้เพื่อกางเขตเองนะจะได้รับ stack buff ขนนกสีน้ำเงินนี้นะคะ1ขั้นและมีโอกาส 40% บวกค่าแม่นยำทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา1 turn นั่นเองนะ และเมื่อคุสกุนะคะเข้าสู่สถานะร่างทรงจะเปลี่ยน skill นี้เป็น skill 3.2 นะคะ Sundering Dance นั่นเองนะ ไอ้ส่วนของอันนี้เดี๋ยวเขาไปพูดแล้วกันนะกดอาวุธนะคะ ก็เป็นกฎเขตแดนนะลงมาก็เปิดเลยเขตแดนนะแล้วก็ถ้าเรากดซ้ำเราก็จะได้ buff ขนนกมานะคะ แล้วก็จะมีโอกาส ปลดอาวุธเขาอีกนะคะก็จึงอยู่ลดต้านด้วยนะลดอยู่นะฉันว่าเอาไปแบบลดต้านเพื่อสถานะในทีมก็น่าจะจึงอยู่ จะได้เนาะที่เขตแดนมันไม่ทำ damage นั่นแหละ กว่านางจะเปลี่ยนไป 3.2 เพื่อที่จะได้ใช้ทำ damage ก็หลาย turn อยู่นะ2 turn ป้าเห็นเขาบอก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกกด skill 2 turn ตี3 turn นะคะประมาณนั้น concept นาง มาดูในส่วนของ 3.2 ดีกว่าเมื่อเราเข้าสู่ร่างทรงแล้ว skill นี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะคะเวลากางหางนั่นเองนะกับ Sundering Dance นะคะเป็นประเภทกดใช้โจมตีนะใช้3ลูกไฟ cooldown 0 skill นี้มีโอกาส 100% นะคะบวกค่าแม่นยำทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา2 turn จากนั้นก็จะโจมตี ศัตรูทั้งหมด4ครั้งนะคะแต่ละครั้งสร้างความเสียหายเท่ากับ 45% ของพลังโจมตีและมี damage hit เสริมอีก2ครั้งนะคะแต่ละครั้งสร้างความเสียหายเท่ากับ 60% นะคะของพลังโจมตี damage hit เสริมจะไม่สนพลังป้องกัน240 หน่วยนะคะ คือมันฟันรัวมากนะเธอเลิศมากนะกับ skill นี้แต่กว่าจะได้ใช้ก็แต่ว่าถ้าได้ใช้ทีก็คือ พลิกได้อยู่นะถ้ากว่ามันจะได้ใช้ฝั่งตรงข้ามก็เลือดน้อยอยู่นะคะเรื่องนี้ฉ่ำ skill นี้ มาดูในส่วนของสถานะพิเศษต่างๆในตัวของ ยายคุสกุกันดีกว่านะคะว่าแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้างนะมาเริ่มที่สถานะ ร่างทรงกันเลยดีกว่านะครับกับ Tail Daring นะคะ Tyranny นะ ในสถานะนี้คุซากุจะไม่สามารถรับ stack buff ขนนกสีฟ้าได้นะคะ สถานะอยู่ขนาดอยู่ในสถานะนี้นะคะ จะเพิ่ม cri rate ให้ 40% นะคะ และค่าแม่นยำให้อีก 75% กันเลยทีเดียวนะ และจะไม่ได้รับ debuff หรือความเสียหายใน turn ของตัวเองนะ อันนี้ก็คืออะไร ไม่โดนสะท้อนกระจกนะคะ แล้วก็ไม่โดนที่กลางกัดด้วยนะลดมากถ้าอยู่ในสถานะนี้ และ ATK ของตัวเองจะเพิ่มขึ้น 1%นะคะสำหรับทุกๆ 1% ของค่าแม่นยำที่มี เมื่อสิ้นสุดสถานะนี้ ลงเธอจะได้รับนะคะ buff ขนนกสีฟ้า 1 ขั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งดีมากมันจะแปรผันแม่นยำมาเป็น ATK นะ ซึ่งเราจะได้จากไปเนี่ยอีก 75 ใช่ไหม ใส่ช่อง 4 เป็นแม่นอีกนะคะ ก็เอามาแปลงอีก แล้วก็ออฟลองจากช่องอื่นๆอีกนะคะ ก็โอ้มันก็แปลงเป็นเยอะอยู่นะ ถือว่าใช้ได้คุ้ม เพราะว่าแม่นยำก็จะไปบวกเสริมในส่วนของสถานะปลดอาวุธที่นางได้ใช้ด้วยนะ ถือว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะ เลิศมาก ติดตัวนางมี 10 ใช่ไหมปลุกอีก 40 นะคะ ก็เป็น 50 แล้วนะ ถ้าเรามีออฟลองจากมิตามะก็อาจจะดันได้ประมาณ 60-70 ก็ถือว่าติดคีบ่อยอยู่นะ เพราะว่ามันตีไหลฮิตเกิน skill 3.2 นะ อ่ะ มาดูในส่วนของ buff ขนนกสีฟ้านะคะ กับ Peacock Plume นั่นเอง เป็น buff mark นะ เก็บได้สูงสุด 5 ขั้นนั่นเองเนาะ แต่ละขั้นเนี่ยก็จะเพิ่มแม่นยำให้กับตัวเองอีก 15%นะ และล้าง debuff ให้ตัวเอง1 debuff ต่อ1 stack ที่ได้รับนะ ในขนาดนั้น เลิศอยู่เรื่องนี้ แล้วก็ขนนกสีทองนะคะ เขาเรียกมันเป็นขนนกยูงนะเนี่ยอันเนี้ย โอ้แต่เรียกขนนกก็ได้ไม่เป็นไร Tail Plume นะคะ เมื่อใช้ skill นะคะ 3.2 ก็คือ Sundering Dance จะใช้ buff นี้นะคะ เพื่อเพิ่มการโจมตีเป็น 2 เท่านะ 2 เท่าคืออะไรเห็น วงในเขาบอกมาว่ามันตอนนี้อันนี้มันกี่ฮิต 4 5 6 ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ถ้ามี buff ทองก็จะกลายเป็น 12 ครั้งนะคะ แต่เขาบอกว่าใช้ได้แค่ครั้งแรกนะ แล้วรอบต่อไปก็จะเป็น 6 ครั้งมั้งก็ไม่รู้ก็กว่ามันจะได้ใช้มันก็ใช้ยากอยู่นะ ถือว่าลดนะ ตีหลายฮิตเกิน เรื่องนี้ไม่ไหวหรอกนะ และ debuff นะคะ debuff แม้ debuff หลักของตัวใหญ่กุสกุนะคะ กับ Disarm นั่นเองเนาะสถานะปลดอาวุธนั่นเองนะ ที่เราได้พูดกันมาทางคลิปนะ มันทำอะไรได้ปลดอาวุธเนี่ย ก็คือไม่สามารถโจมตีปกติได้ทุกรูปแบบนะคะ เมื่อสถานะนี้หายไปจะลดความเสียหายจากการโจมตีปกติลง 20%เป็นเวลา1 turn นะคะ โจมตีปกติ โอ้ มาดับมันคุมกำเนิด normal attack oh my god am you know I'm a savage เกินนะดิ เรื่องนี้ คืออะไร ก็นั่นแหละนะคะ อย่างที่เราได้รู้กันว่าทีมตีแจมมันดับเบิลเกินนะคะ เจก็มาคุม ถือว่าดีนะ เพราะว่า skill เปิดเขตแดนนางก็คือลงมามันกลางเลย แต่ว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกัน แล้วก็กดก็จะห้ามปลดอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดับมั่น rune อะไรเขาเรียกว่า rune อะไรนะ assist เขาเรียกช่วยตี 20%นะทีมตีเขาเรียกมิตามาตีแจม 20%นะคะ ของเยมิจิอ่ะ เอามาดับมั่นมิจินะเรื่องนี้ แล้วก็ยังสามารถนะคะ เอาไปดับมั่นใย SSR ชื่ออะไรวะ ไม่ใช่เมง อะไรอ่ะ ที่มันยิงธนูอ่ะ มิเคมิเค คือเอาไปกันล่าง SSR ได้นะ เพราะว่ามิเคมันเปิดเขตแล้วมันจะ buff normal attack ตัวเองใช่ไหม ตัวนี้ก็สามารถปลดอาวุธใหญ่มิเคได้เหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าตัวไหนที่ใช้ normal attack ก็จะโดนเจคุมกำเนิดหมดเลยนั่นเอง ถ้าติดนะ แต่นางก็แม่นสูงอยู่นะ เพราะว่าเขตแดนก็ลดอีกนะคะ 30 เนี่ยเขตแดนเวลาเขาจะตีมันก็จะมีโอกาสที่เขาจะพลาดนะคะ 30% เนาะ แล้วถ้าเรากดเขตแดนใส่เขามันก็จะมี 40 บวกแม่นยำอีกอะไรเงี้ย มันก็ถ้ามีขนนกก็จะบวกอีก stack ละ 15 นะ แล้วถ้าเราใส่ซ่องสีเป็นแม่นอีกนะคะ ไม่นับออฟลองอีกนะ และนางปลุกพลังได้อีก 30 ใช่ไหม ก็เหลือๆนะทำ150 up ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ โอ้โห มันก็แทบจะการันตีอยู่มั้ง ถ้าเขาไม่แบบโชว์อภินิหารต้านที่เราเห็นนะคะ <laughs> แต่เขาก็ใส่ต้านเยอะนะ มี KSSR นะ มันก็จะไปปลดมันก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เพราะยังไงก็ใส่ต้านอยู่แล้วเจ๊แก่นะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของ skill ใหญ่ Kujaku-Myouou นะคะ ตัวละครที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟ OnmyojiGlobal ของเรานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างดีไหมหลังจากการมาของโคโตตามะนะคะ ที่มาคุมกำเนิดพวกตัวใช้ skill ทั้งหลายเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาคุมกำเนิด normal attack อีกแล้วนะคะ และ spoil ตัวต่อไปก็เป็น SP จงนะคะ ก็มาเป็นคุมแถบ turn อีกนะคะ โอ้โหนะช่วงนี้คือสถานะมาจัดเต็มจริงๆกับตัวละครนะ ก็หวังว่าจะดันทีมถึกบ้างนะคะ <laughs> เพราะเรา main ทีมถึกอ่ะ เรื่องนี้ทีม speed damage เราก็ไม่ได้เล่นเนาะทีม control เราก็ไม่หุ่มเท่าไหร่ ชอบเล่นทีมถึกมากกว่านะคะ เกมแนว turn-based มันดูช้าดี แต่ก็นั่นแหละไม่รู้ว่าตัวเกมจะดันทีมถึกไหมก็รอชมละกัน ช่วงนี้ก็ดันทีม control อยู่นะคะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับยาย Kujaku-Myouou นะ คลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็พยายามทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้ามีตรงไหนอยากจะเสริมเติมแต่งก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ ถ้าคนที่เขามาดูคลิปที่หลังเขาก็จะได้รู้นะคะ ว่าตรงไหนมันพลาดไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน น